เพื่อนพันนะคะก็
สวัสดีค่ะ
ต้องหันหน้ามาทางนี้ได้เพื่อนเนี่ย
นึ่งข้าวเป่าอะไรนะเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นึ่งข้าวแล้วอันนี้เป่าไฟ
หืม
เขาว่าอะไรนี่
เป่าไฟบ่
เป่าไฟ
โอ้ยจับเป็น
ไม่ใช่นึ่งข้าว
จับขาหมาหาว่าเป็นดุนฟืนนี่นี่
อืม
จับเขา
โอ้ยตายเพื่อนเอ้ย
อ่ะวันนี้นะคะเราก็มานะคะ
ต้องขอขอบคุณย่าอาชีที่เห็ดกับข้าวสู่เฮากินมื้อนี้
โอ้จ้า
ตัว
เอาถ้วยซดน้ำห้อนนี่เหรอเพื่อน
โอ้ยมันรุ่นนี้เลย
ป้าโทษอยู่หม้อกำหม้อข้ามเลยบ่เพื่อน
รุ่นอยู่กำเลยนี่รุ่นอยู่กับไฟ แมนต้องรุ่นนี้
โอ้ดู
รุ่นขนาดมาตรฐาน
รุ่นนี้เลยเนาะ
ว้าย ถ้ายังไม่พอรุ่นนั้นก็มีกระมังอยู่นะเพื่อนเอ้ย
อืม
รุ่นนี้แหละที่เราอยู่คำเพื่อน
แม่นบ่โอ
ใช่ เราอยู่คำสองคนน่ะเรากินรุ่นนี้เลย
้ โอ
โอ้้ย
เอาแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นหม้อนึ่งบ่หรืออัน
หม้อนึ่ง
หรือปิ๊บ
หม้อนึ่งแล้วก็ปิด
โอ
จุด
ด้ว้ย
ปิ๊บด้วย
ไฟ
ปิดนี่คือเราต้มอาบ
โอ้นะครับ
หม้อนึ่งนี่คือเราต้มชด
โอ้เราต้องขอขอบคุณนะพี่น้องเอ้ย
แต่วันหนึ่งต้อง
โอ้สะใภ้ใหญ่มา
ฮะ
สะใภ้ใหญ่มานะนี่
ได้บรรยากาศ
สะใภ้ใหญ่มา
พี่ยูโรธิดาเศรษฐีนี่
โอ
โอ้โห
้ วันนั้นลุงพันธุ์ไม่อยู่หรืออยู่ทำไมไม่ไปแสดงกับเรา
โอ้ยมือนั้น <coughs> พอดีมีภารกิจมือน่ะ
บอก
ส่งท้ายปี
คันแม่นก็โอ้ย
คันแม่นลุงพันธุ์ไปนี่สิได้หาคักๆแมน้
บ่โอ เราเห็นแต่โอ้
จะ
แต่มื้อนี้เราได้ไปส่งพระเอกเลยมื้อนี้นะ
โล บอกพระเอก
โอ้ไปส่งพระเอกฮอดผู้
บอก
โอ้ยสัมภาษณ์พระเอกพระเอกเขินนางเอกอย่างแหง
แมน
แต่พี่เอกบอกว่าโอ้ยฉากประทับใจมีฉากไหนบ้างหลายฉากแต่มีอีกฉาก
อ่ะ
หลายฉาก
นึงคือ คุณแม่กอดคุณลูก ก็เลยให้โอ้โหก็หูอยู่ใช่ปะเห็นตามลงไปโอ้
<laughs> ร้องไห้ใช่ไหม ตามลงไปเออ้
โอ
เอาอะไรเพื่อน
เอ้า
ฮะ
อะไรเพื่อน
ดอกอีโหล
เอา
โอ้ ไปแล้วบ่ทางไหน
ป้าแตนยังไม่อาบน้ำเลยอย่าพึ่งหัวช่างใหญ่
อย่าพึ่งเด้อยังไม่ได้อาบน้ำอาบในเด้อ
เขายังไม่ดันหรอกยังไม่ถึงเวลา
เรากำลังอะไรนะ เขาบอกว่าอะไรนี่นะเพื่อน
ฮะ
ตอนห้าลงโคงเข็นฝ้ายเออ เคยอยู่อ่ะ
เข็นไฟเข็นไฟอยู่บ่
ลงโคง
เข็นไฟอยู่อ่ะ
เข็นฝ้าย ได้เข็นอยู่เข็นอิ้ว
อิ่วอยู่บ่ ตับตับอยู่บ่
ตับตับเออ
เข็นไฟ
ป้าไทยบ้านทำไหม เมื่อก่อนเราจะดังไฟแบบนี้
อย่าพูด ป้าที่บ้านยังงงเลย
คือ
เราจะดังไฟแบบนี้
ฝ้ายนี่อยู่หลัง
เหมือนหลังบ้านลุงพันธุ์นั่นแหละ
เหมือน หลังบ้านลุงพันธุ์นี่
เอามาอิ่ว
เอ
เอามาเอาเม็ดฝ้ายมาที่ขาวนวลน่ะ
อ เออ
เอามาอิ่ว
ก็มาเข้ามันจะเป็น
อิ่วนะ
เครื่องปั่นคือเครื่องอิ่วภาษา
เอ
อิ่ว
บ้านเฮาน่ะอิ่วฝ้าย
อ
อิ่ว
เราเอาเข้าไปมันก็จะปั่นเอาฝ้ายออกไปมันก็จะเหลือเม็ดมันลงมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
อ่า
ทีนี้
เลย
พอหลังจากนั้นมันก็เป็นนวลฝ้ายนวลขาวเป็นบ่
1 2 3 4
ใช่
แล้วก็ไปดีดตับตับ
เอาไปดีดตับตับ
ยาชียาชี
ดีดเพื่อมันแตกมันก็จะกระจายออกมา
ขันห้าขันแปดขัน
แล้วก็เราก็ทำเป็น
แล้วก็ไปเขียน
ห้าขันแปด
หลอด
ฝ้ายทำเป็นหลอดบ่นี่
ยาชียาชี
เป็นหลอดแล้วก็เอาไปเข็น
รอรอ
แมนอุ้ยอยู่นี่ หัวนี่
แล้วก็เราน่ะลงโข่งได้เพื่อนเลย
เริ่มนะยาชี
บ่
ดังไฟแล้วก็เราก็เอาหลามาแล้วก็
ขันห้าขันแปดขันห้าขันแปด
เข็นฝ้ายผู้บ่าวก็มาเล่นนำ
แบบนี้ใช่ไหม โอ้ ผู้บ่าวมาหา
แบบนี้เลยเออ
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ย
แบบนี้เลย
เห็นผู้สาวงามแล้วลืม
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ละอายเลยนะรุ่นลุงพันธุ์นี่
อืม
ข้าขี้อายปุ๊บลงไปข้างบ้าน
เออ
โอ้ยสูบยากอกบักใหญ่
โอ
รุ่นเจ้านี่
้
แล้วก็อะไรอีกนะ โอ้ยดื้อมากรุ่นนั้นน่ะดื้อมาก
บ่ โอ
ขอรุ่นผู้บ่าวรุ่นลุงพันธุ์นี่ดื้อมาก
้ อ้
เออ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยานไปคุยสาว
าว บ่
เออ
อืม
โอ้ยอันเพื่อนเพื่อนใส่เสื้อนี่พี่เด้อ
บ่
ใส่เสื้อ
มัดคอยุ่มนี่แหละเนาะเสือแขนบับบับอื
มาเขา ว่าเออแพร่ขม้า
อ เออ
คาดเอว
อ่า
อ่าใช่ไหมเพื่อน
เออกันแนวนั้นล่ะ
<laughs> รุ่นนี้น่ะเราจำได้เพราะว่าเรารุ่นเดียวกัน
โอ้ กำลังจีบกันพี่น้องกำลังจะ รื้อฟื้นความหลังแล้ว
เรื่องพื้นความหลังแต่ว่าเราไม่ได้จีบกันหรอก
เออ
แต่ว่าเรารื้อพื้นว่ารุ่นเราน่ะเป็นแบบนั้น
แม่รุ่น
ไปดูหนังนี่ ราคาเราได้จักรยานนี่ถือว่ารวยนี่นะเพื่อนเนาะ
โอ้ยย่าง7 กิโลไปเบิ่งหนังนะ
ปั่นจักรยาน แม่น
ย่างตอนไปมันไปหลายคนนะ
เออ
มัน
เดินไป
เออ
ม่วน
ม้วนย่างไปเบิ่งหนัง
เออเออขากลับอ่ะ
เออ
หนังกลางแปลง
ขากลับอ่ะ
อ่า
เออมันขากลับกลับใครการมันมานี่ตายแล้วค่อย7
ขากลับ
กิโลมานี่โอ้ยผ่านป่าช้าอีกต่างหากเอ้ยเอ้ย
วิ่งใช่ไหม
เออตอนไปมันไม่ได้ซนแล้วมันหลายคนมันมวน
ภาษา
เออ
มันกลับเนี่ย
บ้านเหรอภาษาบ้านเหรอผ่านไป
ป่าช้าอยู่สองหมู่บ้านหมู่บ้านผมนะ
เออ
บ้านหยัง
มันมีบ้านกลางบ้านมงไข่สองหมู่บ้านนะ
เออ
ทางอยู่ทางนี้ก็มีอยู่ทางนั้นก็มี
เออบ้าน
บัดขากลับใครหลับก่อนเขาก็กลับใครนั่นตายแล้วเบิ่งมันตี
บ้านกลาง เออ
3ตี 4อะไรวะ
เออน่ากลัว
แล้วเพื่อนเพื่อนเคยไปไหมบ้านหนองบ่อ
อุ้ย ฮะ ไป
ไปเอาบุญบ้านหนองบ่อ
บ้านน้องบ่อบ้านมักเฟืองบ้านมูนา
ไปเบิร์ดบ่
เออแถวนะฮะบ้านโนนซอกโนนสั่งฮะ
เออ โอ
เออ้
ไป
บ้าน
คุณ
หมด
พ้นงอกพ้นงามผู้
นิดาสวัสดี
บ่
เอ
ค่ะ
อันตอนนั้นยคู่เผลออยู่บ้านหนองบ่อ
อตีนผู้อ่ะ ยาคู่จักยาคู่เบออยู่วัดตีถนนนะลืมชื่อไปไม่ได้ยาคู่เหยอยาคู่ดังได้
ยคู่เยอะนะคู่ดังเลยเนาะ
เอ
ยคู่ยูนบ่
อ เออนั่นละ
คุณนนตาสวัสดีค่ะ
อ่าแมนเออนั่นแหละ
สมัยแต่เก่า
ดูคู่หนุ่มคู่สาวเขา
เอาลึกๆความฝรั่ง
ลือฟื้น
โอ้
อ้าวเขาจะได้กินสับเพื่อนบาทนี่
ฮะ
เขาสิเอาหน้าออกเลยได้บาทนี่เพื่อน
ย่า
โอ้สีสวนน้ำฮอดวัฒนะโอ
ย่า
อ้าว <laughs> นี่ถ้วยใหญ่นี่เราจะชดน้ำร้อนนะคะ
้
FC
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยผู้สาวอยากกินน้ำฮ้อนเฮ็ดอะไรสู้กินเนาะบาด เพื่อนเพื่อน
อ้าวโทรศัพท์
<laughs>
โทรศัพท์ก็ตามแล้วเพื่อนเรา
มันมาตรฐานเพื่อน
มันไม่ได้มันจะอันนี้เราเอาไปพูดเลยเพื่อนเอาไปนู่นเลย เอาไปนู่นเลย เอามา
มามามา
มามา เอามาเทนี่เลย
แล้วจะจับลีนยังไงลุงพันธุ์
วางไว้วางไว้
อ่ะวางไว้
เอาเอาเอา
โอ้ย
มันจะไม่ได้กินค่ะนี่แหละเพื่อนเอ้ยบอกมึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกกล้องมาก่อน
อย่าติงอย่าติงเพื่อนเบิ่งเบิ่งกล้องเฮานี่เฮ้ย
เบิ่งให้หน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกล้องกันนี่
เบิ่งให้เพื่อน
โอ้ยผู้สาวอยากกินน้ำฮ้อนน่ะกินยากกินซาป่ะนี้บ่เอ้ย
น้ำซา
มาละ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 นะพี่น้องนะ อ่า อ่าว้า
มันจะได้กินไหมเพื่อน
โอ้โหเพื่อนเอ้ยถ้าไม่รักกันจริงนี่ไม่ให้กินนะนี่
เออเพื่อน
ป้าโตโอ้ยน้ำก็เบิดแล้วป่ะนี่ไปตั้งน้ำในสระมาใส่เลย โอ้โห
ป้าไทยบ้านนะถ้าเราพูดป้าไทยบ้านขำเพื่อน
บ่
ทำไมเพราะว่าเขาอยู่ในเมือง
เออซุมเฮามันอยู่บ้านนอก
เราอยู่บ้านนอก
คนบ้านนอกอะเนาะไทยบ้านนอกแต่สมซื่ออะนะ
เนาะ อันนี้ก็ย่าซีกกอกเด้อ
หวาย
อ้าวเหลือซองเดียว
เอากินเลยเราเก็บไว้ให้เพื่อน
ไอ้นี่อะไร
อันนี้ก็กินได้โกโก้คือกันอันนี้มันมากับอันนั้นนะมากับไอ้
มาอะไร
มีกอขอคอมาเพื่อน กำลังโอ้ยกำลังจีบกันอยู่ดีๆนะนี่
กำลังจีบกันอยู่กอขอคอมา
อันนี้
อะไรกัน
เหลือเพียง
โกโก้
แม่นโกโก้
ฮะ
ทำอะไรกัน
กินโกโก้โกโก้มันมีอยู่ซองเดียว
ใน สนาม MPV
อ่ะลองให้มันถูกเด้อเพื่อนเด้อ
ABC
ถ้าร้องไม่ถูกแล้วมันเพลงเขาจะ
แล้วดำง่ายง่ายๆสั้นทอบ
มัน
นี่ให้มาบักไหล
เพื่อน
ทอด
โอ้ย
น้ำนี่
เงา
เธอเอาจะใส่มาต้ม
งั้น
เอาจากใส่มาต้ม
ฮะ
น้ำเนี่ยเอาจากใส่
ตักเอาอยู่นู้นบ่อน้ำธรรมชาติ
โอ๊ย
มันนัวคือหยังนี่แซ่บไม่ต้องใส่ผงชูรสด้วย
น้ำหลังบ้านลุงใช่ไหม
ว้ายน้ำธรรมชาติเพื่อน
โอ้ยย่า
เออกินแล้วอายุยืนหมื่นหมื่นปี
อ่ะเอาที่เลยอ่ะเพื่อนแบ่งกัน
ว่ากินเลยกินเลย
ต้องหมอบลี่ให้
กินเลย
โอ้ยเพื่อนเราไม่แน่ใจน้ำเธอ
นี่ไง
โอ้ย
ย่าขาวชั่ว
มาดีแต่พอ
ใครจะไปเอาน้ำสะอาดมา น้ำมาจากถังไว้เสื้อไว้ใจได้
เหรอ
เล็กๆไม่ใหญ่ ๆทำ กินเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ไม่ต้องห่วงกินแล้วมีแต่สารพิษ
โอ้โหถ่ายซีซั่นนะ
เอ้า ตกใจพี่น้อง FC เมื่อกี้ 60 ท่าน มาวันนี้ 800
เฮ้อ
โอ้โห
โอ้ย
ฝันไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่คือการ
สำหรับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ถือ
เอ๊ะทำไมมืดจังอ่ะทำไมมืดจัง
เอ้าก็บ่าวสาวเขาจีบกันจะไม่ให้อยู่กลางแจ้งได้จะใด ตาไม่เห็นหุง
แมน
เออ
รุ่นนี้มันสี่ตาแล้วนะ
เราต้องอยู่ค่ำค่ำมืดมืดๆสิ
รุ่นนี้มันสี่ตาแล้วมันสองตาไม่เห็นแล้ว
มืด
บัดเวลาจะนอนก็ยังปิดไฟเลย
อืม
มันเหลื่อมตารู้ไหม
อืม
เอาเถอะเพื่อนเห็นยังนะ
โอ้ยชงชงชง
โอ้จะไปค้นหาสามตัวตรงๆ มันบ่ได้เลยเพื่อนเอ้ย
เอาคน
มันออกไปแล้วนะ
มา
เอองวดนี้ไม่ถืองวดหน้าเอาใหม่
มันไม่แตก
ยังไงก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะครับบอกว่าจะเป็น TP Coffee TP โกโก้เสื้อผูผลิตครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซป
เออเออ
รวม
โอ้ลิ้นรัวลิ้นรัว
รวมไปถึงอะไรเพื่อน
ลิ้นรัวเลย
เซรั่ม
เซรั่ม
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ
ครีมกันแดด
หวาย
อืม
ถ้าสบู่
แล้วก็สบู่ฮันนี่โซ
ทีพีคอฟฟี่โอ้ยโมเมนต์สบู่
ส
สบู่อ่าน
สบู่ฮันนี่โซป
แมนถ้ามาอยู่ใกล้นี่พี่น้องเอ้ยความหอมของสบู่กับความหอมทีพีโกโก้มันใกล้เคียงกัน
อร่อยมาก
วันก่อนเรายังมาดมๆแล้วปุ่มลงไปเลยเพื่อน
โอ้ยมันไม่แตกเพื่อนเดี๋ยวเราคลนใหม่ก่อน
เอ๊ะวันนี้
มีการโค่นใหม่ใช่ไหม
อากาศเย็นเห็นไหมบอกแล้ว
ฮะ
ไม่คลน
อากาศเย็นแล้วนะ
โอ้ยก็เป็นธรรมดา เราอยู่ด้วยกันก็มีความอบอุ่นออสโมซิสใส่กันอยู่แล้ว
เราต้องไปเอาผ้าห่มไว้สวดมนต์ด้วย
เวลาเราจีบกันฝิงไฟไปฝิงไฟมาห่มมุ้งสมัยแต่เก่า
อืม
เออมันหาผ้าไม่มี
มุ้ง
คุยกันเพลินไฟไหม้มุ้งมาอ้าวยุ่งเลย
เมื่อก่อนเนี่ยมุ้งเราจะตำตำเอานะเพื่อนเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ